สถานการณ์ของซูเปอร์สตาร์อย่างวินิซิอุสจูเนียร์กับมาดริดเนี่ยมันก็มีความไม่แน่นอนในอนาคตนะไม่แน่มาดริดอาจจะขายวินิซิอุสจูเนียร์ไปซาอุก็ได้ในตลาดซัมเมอร์หน้านะครับมีสิทธิ์เป็นไปได้หมดเนาะ มีรายงานข่าวล่าสุดครับจาก Sky Sports นะครับบอกว่าทางเรอัลมาดริดเนี่ยให้ความสำคัญกับกุนซืออย่างชาบิ อลอนโซมากกว่าตัวบุคคลอย่างซูเปอร์สตาร์อย่างวินิซิอุสจูเนียร์เนาะดังนั้นตลาดซัมเมอร์หน้าครับ2026เนี่ยอาจจะมีการขายซูเปอร์สตาร์หรือเปล่านะครับขายทำกำไรให้ซาอุดิโปรลีกนะฮะ ต้องบอกเลยครับว่ารายงานบอกว่าทาง นักเตะภายใต้การดูแลของชาบิ อลอนโซนะครับอย่างวินิซิอุสจูเนียร์นั้นโดนลดบทบาทจากหัวใจในเกมรุกสมัยที่ตอนนั้นรุ่งโรจน์มากๆในยุคของคาร์โล อันเชล็อตติ ตอนนี้เหมือนเป็นฟันเฟืองชิ้นหนึ่งของเครื่องกลขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับ แม้ผลงานยังโดดเด่นในฤดูกาลนี้5ประตู4แอสซิสต์จากการลงเล่น10เกมทุกรายการของวินิซิอุสนะครับ ก็เพิ่งยืนระยะครบ90นาที3นัดหลังสุดในลาลิกาสเปนแต่สถานะคือเป็นรองเอ็มบัปเป้นะสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับแล้วด้วยความพยายามต่อสัญญาจากฉบับเดิมเพราะว่าสัญญาปัจจุบันเนี่ยมีถึงมิถุนายนจนถึงปี 2027 เนาะแล้วสัญญาใหม่ตอนนี้มาดริดกับทางวินิซิอุสจูเนียร์คุยกันไม่มีความคืบหน้าส่งผลต่อโปรเจกต์ในระยะยาวของสโมสรนะครับกรณีถ้าจบฤดูกาลนี้ก็ยังไม่สามารถตกลงสัญญาใหม่กับทางวินิซิอุสจูเนียร์ได้ครับ ทางด้านมาดริดเองก็ยินดีจะขายไปให้ซาอุดิโปรลีกหากได้ค่าตัวระดับ150ล้านยูโรเพราะไม่ต้องการเสียฟรีหากล่วงเลยจนถึงกลายเป็นฟรีเอเย่นอะไรเงี้ย นะก็ต้องรอดูเรื่องสัญญาใหม่จะคุยกันลงตัวตอนไหนทางวินิซิอุสก็เรียกค่าเหนื่อยที่สูงขึ้นแต่มาดริดเนี่ยก็ต้องมองโปรเจกต์ระยะยาวนะครับ แล้วทีมที่มีศักยภาพจ่ายเงินได้ก็มีอัลฮิลาลแล้วก็อัลอิติฮัดนะครับรวมไปถึงอัลนาเซอร์ด้วยที่พร้อมจะไล่ล่าตัวนะพร้อมจ่ายอยู่แล้ว ก็ต้องติดตามเมื่อถึงซัมเมอร์ปีหน้านะครับจะมีปัจจัยใดมาทำให้วินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยเปลี่ยนใจอีกหรือไม่ เพราะถ้าหากถึงซัมเมอร์หน้าเนี่ยจบ World Cup เนี่ยโอ้โหอาจจะมีทีมใหญ่ๆจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยร่วมกระโจนร่วมล่าลายเซ็นของวินิซิอุสจูเนียร์ก็เป็นไปได้ นะครับวินิซิอุสนะครับมาเล่นให้กับบราซิลในการอุ่นเครื่องทวีปเอเชียกำลังจะเจอกับญี่ปุ่นวันนี้นะครับ ก็รอดูได้เลยนะครับโอ้โหถือว่าวันที่ถล่มเกาหลีใต้ 5-0 นั่นนะ เขาทำ1ประตู1แอสซิสต์นะก็ถือว่าฟอร์มโดดเด่นกับทีมชาติในยุคของคาร์โล อันเชลอตตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ของแบรนาโดซิวากันหน่อยนะครับโอ้แบรนาโดก็มีมาอัปเดตให้ฟังครับ2ทีมยักษ์ใหญ่จากลีกอิตาลีครับโผล่เอี่ยวอยากจะเซ็นฟรีแบรนาโดจากแมนซิตี้หลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดครับจากกาโชเมกาโต้ครับก็รายงานบอกว่าทางยูเวนตุสแล้วก็เอซีมิลานคือ2ทีมล่าสุดที่ตกเป็นข่าวพร้อมกระชากลายเซ็นของแบรนาโดซิวากองกลางตัวเก่งจากแมนซิตี้จะมาร่วมงานแบบฟรีเอเย่นหลัง30มิถุนายน 2026 รายงานบอกว่าแบรนาโดซิวากำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายแบบไม่มีแผนจะต่อสัญญาใหม่เพิ่มละ พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้จัดการทีมอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเปลี่ยนแผนแล้วก็เปลี่ยนผ่านขุมกำลังยุคใหม่เต็มระบบเลยนะครับ แน่นอนว่าแข้งวัย 31 ปีอย่างแบรนนาโดครับตอบใจตัวเองได้แล้วว่าทีมที่เขาจะร่วมงานแบบฟรีเอเย่นคือทีมไหน แต่ตอนนี้ก็โฟกัสกับแมนซิตี้ก่อนนะครับเพราะว่ายังมีสัญญาอยู่ ที่ผ่านมาก็ปรากฏชื่อของเบนฟิก้าอดีตต้นสังกัดและทีมในซาอุดิโปรลีกต้องการตัวเนาะแต่ตอนนี้ครับยังไม่พร้อมที่จะ move on หรือว่าจากแมนซิตี้ไปนะครับเพราะว่าถ้า ซาอุดิโปรลีกยื่นมาเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นข้อเสนอมหาศาลแน่นอนครับ แต่ล่าสุดครับ2ทีมจากอิตาลีนะครับโผล่มาท้าชิงแบบยินดีมอบสถานะหัวโจกให้เลยนะครับก็คือเป็นหัวแกนหลักเลยในห้องแต่งตัวของทีมไม่ว่าจะเป็นทั้งยูเวนตุสแล้วก็เอซีมิลานนะครับปัจจุบันยูเวนตุสคือทีมพลังหนุ่มที่สร้างโดยเฮดโค้ชอย่างอีกอร์ ทูดอร์นะครับแต่ว่าขาดตัวเก่าบุคลิกโดดเด่นคอยนำน้องๆการได้แบรนโดอาจจะตอบโจทย์ที่เอาไปเป็นหัวโจกให้ ขณะที่เอซีมิลานเนี่ยแม้ได้ดีกรีบัลลงดอร์อย่างลูก้าโมดริชไปแล้วครับแต่วัยวุฒิก็เข้าสู่เลข 4 แล้วนะอายุ 40 ปี อาจจะยืนระยะไม่ไหวในฤดูกาลหน้าครับดังนั้นแบรนโดซิวาก็อาจจะตอบโจทย์เฮดโค้ชอย่างอเลกรีตามตำแหน่ง ปัจจุบันครับต้องบอกว่าแบรนโดซิวากำลังไปเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสรอหวดกับฮังการีคืนนี้นะครับหวังคว้าชัยเพิ่มโอกาสตีตั๋วเวิลด์คัพ 2026 รอบสุดท้ายนะครับผม ตอนนี้ก็ไปช่วยอยู่นะฮะ ไปดูสถานการณ์ของอันนี้กันหน่อยครับริซานโดมาร์ติเนสครับโอ้โหถือว่าเจ็บไปนานพอสมควรนะครับ ทางด้านของริซานโดมาร์ติเนสนะครับเร่งครับตอนนี้เร่งก่อนเร่งฟอร์มกลับมานะครับตั้งเป้าคือสนามแมนยูก่อนสิ้นเดือนนะครับ ริซานโดมาร์ติเนสขนาดน้อยครับกองหลังแมนยูตั้งเป้าจะกลับมาลงสนามกับชุดใหญ่ก่อนสิ้นเดือนนี้ดาวเตะชาวอาร์เจนตินาต้องพักรักษาตัวนับตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดในเกมกับคริสตัลพาเลซเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เขาเข้ารับการผ่าตัดที่ลอนดอนไม่นานหลังจากนั้นนะครับแต่สโมสรได้ใช้มาตรการฟื้นฟูร่างกายอย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตามครับผลการสแกนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแสดงให้เห็นว่าหัวเข่าของมาร์ติเนสอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นมากๆและกำลังเตรียมตัวซ้อมอย่างเต็มรูปแบบกับทีมชุดใหญ่ในสัปดาห์นี้ มีความหวังจากแนวทางที่อดทนและความพยายามทางกายภาพที่มาร์ติเนสทุ่มเทให้กับโปรแกรมการซ้อมส่วนตัวว่าดาวเตะวัย 27 ปีรายนี้น่าจะมีโอกาสกลับมาลงสนามได้เร็วๆนี้นะครับ ฟอร์มในการซ้อมของเขาจะเป็นตัวกำหนดว่าแมนยูแล้วก็อโมริมเนี่ยจะจัดการอย่างไรกับดาวเตะรายนี้แต่เขากำลังมอบ เส้นทางที่มันดีนะครับมองไปที่เกมกับไบรตันแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นเป้าหมายสำหรับการกลับมาของริซานโดมาร์ติเนสนะครับ ดาวเตะวัย 27 ปีอย่างมาร์ติเนสเป็นเสียงสำคัญเลยในห้องแต่งตัวและเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้นำทีมด้วยนะครับ แหล่งข่าววงในของแมนยูก็บอกว่ามาร์ติเนสเนี่ยมักจะรู้สึกผิดหวังกับความมุ่งมั่นที่จะกลับมาลงเล่นในทีมชุดใหญ่อีกครั้งในเวลาที่ยากลำบากของอโมริมกุนซือที่อยู่ภายใต้ความกดดันนะแต่ว่าพวกเขาก็ต้องการให้แน่ใจว่า นักเตะจะกลับมาพร้อมอย่างเต็มที่ฟิตสมบูรณ์ที่สำหรับจะเล่นในฤดูกาลที่มันยุ่งเหยิงแบบนี้นะครับ การกลับมาของริซานโด มาร์ติเนสครับอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับอาโมริมซึ่งกำลังเผชิญแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าขอกลับมาโลดแล่นก่อนสิ้นเดือนนี้นะก็จะช่วยครับในการ รื้อแผนของริซานโด มาร์ติเนสนะครับ เอสเตวาวิลเลียนครับยังทึ่งเลยปรับตัวกับสิงห์บลูเชลซีไวเกินคาดนะครับ ฉะนั้นของเอสเตวาวิลเลียนครับปีกดาวรุ่งของเชลซียอมรับว่าประหลาดใจกับตัวเองเหมือนกันนะที่ปรับตัวเข้ากับต้นสังกัดใหม่ได้อย่างรวดเร็วทั้งที่เพิ่งมาร่วมงานไม่นาน คงเพราะบุคลิกเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาและ วุฒิภาวะเกินวัยทำให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นนะครับถือว่าอาจจะเป็นดาวโรจน์ในอนาคตระยะยาวเลยนะฮะ เอสเตวาวิลเลียนครับย้ายจากพันเมรัสมาอยู่กับเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ 29.5 ล้านปอนด์นะครับแบบมีออปชั่นจ่ายเพิ่มอีก 20 ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขผลงานแล้วก็ความสำเร็จ เบื้องต้นแข้งวัย 18 ปีอย่างเอสเตวาลเนี่ยเล่นให้กับเชลซีไปแล้ว 9 เกมทำ1ประตู1ทำ1ประตู1แอสซิสต์มีชื่อใช้งานอย่างสม่ำเสมอทั้งในพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกแล้วก็คาราบาวคัพนะครับ เคล็ดลับที่ทำให้ทุกอย่างราบรื่นทางเอสเตวาลเนี่ยเผยว่าไม่มีการปิดกั้นตัวเองเพื่อซึมซับทั้งฟุตบอลแบบใหม่ๆหรือวัฒนธรรมใหม่ๆช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับเขาบอกว่า ผมปรับตัวได้ไวกว่าที่คาดจริงๆทั้งเรื่องสไตล์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสไตล์ของเฮดโค้ชเอนโซมาเรสกาและสไตล์ฟุตบอลแบบยุโรปรวมถึงเรื่องนอกสนามผมคิดว่าวัฒนธรรมเกือบทั้งหมดแตกต่างจากที่บราซิลมากๆแต่ผมก็ชอบวัฒนธรรมอังกฤษ เอสเตวาลมาเล่นให้กับบราซิลตอนนี้อยู่ในการอุ่นเครื่องทวีปเอเชียนะเจอกับญี่ปุ่นวันนี้นะครับ 5:30 นนะฮะ ก็ถือว่าผลงานโดดเด่น แล้วตอนนี้เป็นที่จับตามองมากๆนะว่าโอ้โหคนนี้จะเป็นดาวโรจน์ที่ก้าวขึ้นมาสู่วงการฟุตบอลยุคใหม่นะครับ ร่วมกับคนนี้แหละฮะ ลามีนยามาลนะครับ